ช่วงสะสมอาหาร สวัสดีค่ะ สะสมอาหารรอบที่ เพิ่งจะได้สะสมอาหารรอบที่หนึ่ง <laughs> แต่ว่ายอดคือไหลดีแท้ ยอดเนี่ย นี่ ยอดไหลดีดี แต่มื้อนี้ก็เอาคือเก่า มื้อนี้ก็สะสมอาหาร ก็แมกนีเซียม แคลเซียม โบรอนเนาะ ใบก็สะอาดแล้วนะ แต่ว่าจักสิเอาอยู่ส่ำใด เพราะว่าเดี๋ยวลมมาเนี่ย ตอนนี้ลมก็กำลังมาพัดให้ใบแตก แต่ว่ายอดกำลังแตก มื้อนี้ก็ยังสะสมอาหาร อันนี้พ่นไปแล้วเมื่อวานนี้ พ่นไปแล้วเมื่อวาน วันนี้ก็เก็บตก ใบก็ จริงๆแล้วเพส่ำนี้เนี่ย พอดีลงเลย แต่ว่าเฮาก็เลือกต้นลงไปแล้ว อันนี้น้ำนี่พอปานหน้าฝน แต่ว่าบ่แม่นหน้าฝน เพราะว่าสปริงเกอร์มันแรง เขาก็ไม่ผ่อน อันนี้ก็สะสมอาหาร อันนี้ก็ขาดธาตุเหล็ก สังกะสี แมกนีเซียม ขาดทุกอย่างเลยต้นนี้ เพราะว่าเป็นหยังคือขาดแท้ ใบมันบ่เขียว ใบมันบ่เขียวก็น่าสิขาดหลายๆอย่าง เดี๋ยวก็ค่อยเติมเอาเนาะ แม็กก็ต้องเติมนะ เติมแม็กก่อนวันนี้ เติมแม็กก่อน อันนี้โซนนี้มาเบิ่งโซนทางเงาะแล้วกัน เข้าโซนเงาะ ก็แบ่งโซนเนาะ ทางนู้นก็ทุเรียน ทางนี้ก็เงาะ เงาะเฮาก็แต่งสาวให้เขาสักหน่อย แต่งสาวแล้วก็เฮาก็ปลูกทุเรียนซับไว้เด้ บ่ให้เสียเนาะ บ่ให้เสีย พออีกสักหน่อยเดี๋ยวเราก็จะหั่นเงาะออก แล้วก็จะเลี้ยงทุเรียนนี่แหละไว้ เพราะว่าทุเรียนมันตอบโจทย์กว่าเนาะ แต่ว่าเงาะเฮาก็มีได้ไว้กิน มีไว้กินอยู่ประมาณ 50 กว่าต้น ต้นเงาะก็ แต่ว่าเฮาก็ปลูกทุเรียนซับใส่กับสวนเงาะไว้ ทุเรียนนี้ที่ปลูกใส่สวนเงาะนี่เพิ่งได้ปีกว่าๆ แต่ว่าการเจริญเติบโตเขาที่อยู่สวนเงาะนี่มันมีใบพืชอินทรีย์หลายๆอย่าง มันก็เลยเฮ็ดให้ต้นใหญ่ไว เงาะนี่พอเขาแต่งสาวแล้วมันก็แฮ่งสิงามกว่าเก่า มื้อนี้ก็สิมาเติมอาหารเนาะ เติมอาหารให้ เดี๋ยวเราหลบเขาก่อน เราต้องไปตามเขา เติมทุเรียนฝั่งทางนู้นเสร็จแล้ว วันนี้ก็เข้ามาโซนเงาะ เข้ามาโซนเงาะนี่ละ ที่เห็นใบแห้งๆขาวๆอยู่หั่นคือหญ้าคาเด้อค่ะ หญ้าคาเขาก็สวนลุงเลิศมาช่วยกำจัดหญ้าคาเนาะ ปีนี้บ่แม่นฉีดไปสามรอบแล้วบ่ ฉีดหญ้านี่ ฉีดแล้วก็บ่ตายเบิดดอก ฉีดก็ แต่ว่าเนี่ยรอบนี้ก็เก็บเป็นรอบที่สามแล้ว ฉีดยาก็ตามที่ร่องไม่ตาย เพราะว่าเราไม่ได้ฉีดเนาะ เราไม่ได้ฉีดร่อง เพราะว่าเราฉีดแต่เฉพาะตรงเต้า ร่องเราก็บ่ได้ฉีด ก็เลยเอาเฉพาะที่จำเป็นก่อน โอ้ย ยอดนี่คือไอ้แหลบๆออกมาอย่างนี้เนาะ ยอดนี่เนาะ แต่ว่ามันก็บ่เสมอกันดอก กับต้นแตก ต้นบ่แตก สิพามาเบิ่งต้นนี้บัดนี้ ต้นที่มีปัญหา สวนนี้ทุเรียน 5 ปี สวนนี้ทุเรียน 5 ปี ส่วนมากก็จะต้นสวยเยอะ ต้นไม่สวยก็มี แต่ว่าก็ไม่เยอะเท่ากับต้นสวยเนาะ แต่พูดถึงมาดู เนี่ย ต้นนี้ปัญหาอีหยัง ปัญหาของเพื่อนเขาได้ 5 ปีแล้ว แต่ต้นนี้เขาจะอยู่ประมาณอย่างเงี้ย เพราะว่าคนทำสวนเขาทำใจไม่ได้ที่จะเอาทิ้ง แต่ถ้าเป็นเราเราก็จะเอาออกเลย เพราะว่าอะไร มันไม่ตายแล้วก็ไม่โต ทำท่าเหมือนจะสวย แต่มันก็บ่ขึ้นดอกค่ะ มันไม่ตายแล้วก็มันไม่โตเนาะ เพราะว่าบ่ตายคือบ่โต อย่างว่าเบิ่งนี่บัดนี้นะ รากเขาเนี่ย อันนี้คือราก รากเขาจะขดไปเลย ขด นี่ขดอ้อมต้นเลยนี่ เนี่ย มันเฮ็ดให้มันบ่สมควรเสียดายนะ มันไม่สมควรเสียดายเนาะนี่ นี่ รากเขาพุ้นนะ เดี๋ยวให้ดูรากก่อน ถ้ารากเป็นอย่างนี้นี่บ่ต้องเสียดาย ถ้าปลูกใหม่จะไวจะเร็วกว่านี้ มันจะโตไวกว่านี้ แต่อันนี้รากเขาอยู่อย่างนี้ สภาพเขาก็จะอยู่อย่างนี้ ก็คือคำที่เขาพูดว่าไม่ตายแล้วก็ไม่โตเนาะ ไม่ตายแล้วก็ไม่โตก็จะอยู่อย่างนี้แหละนี่ เขาก็จะอยู่อย่างนี้ ถ้าปลูกใหม่เนี่ย ปีหนึ่ง 2 ปีนี่ เกือบเท่ากับต้นอื่นๆเลย ถ้าปีหนึ่ง 2 ปีเฮาปลูกซ่อมนี่สิใหญ่ไว เพราะว่าเขาพยายามดีดตัวเองให้ทันรุ่นพี่ มาเบิ่งไกลๆก่อนบัดนี้ นี่ต้นที่ว่ามีปัญหาเนี่ย รากขด กับทุเรียนบ้านสวนณัฐธิญาเนาะ บ้านนาคำนางามพรเจริญ บึงกาฬ อำเภอพรเจริญ บึงกาฬเฮานี่แหละค่ะ มือใหม่หัดทำสวน แต่ว่าก็เรียนอยู่กับสวนนี่ เรียนอยู่ทุกปี มันมีทั้งต้นงามและบ่งามมันก็ แต่ว่าต้นสวยมันก็จะเยอะกว่า เนี่ย ถ้าต้นว่าสิงามเบิดก็บ่แม่นเนี่ย อันนี้ก็น่าจะเป็นต้นที่ปลูกซ่อม แต่ว่าก็เริ่มจะออกมาแล้ว ยอดเขาก็เริ่มดีแล้ว เอา อันนี้ตายแล้วเหรอ ตายแล้วก็จะเอาออก มื้อนี้ก็พ่นธาตุอาหารรวม พอดีพ่นโซนนี้แล้วก็เลยเข้ามาโซนเงาะนำ เงาะก็ปลูกไว้ พอได้มีว่ามีเงาะกินเนาะ เงาะเฮาก็มีหลายต้นเติบ แต่ว่าเฮาก็ปลูกทุเรียนแซมไว้แล้วล่ะ เดี๋ยวให้ทุเรียนโตสักหน่อย เดี๋ยวเราก็ค่อยๆเอาออก เงาะก็จะเหลือไว้กินไม่เยอะเท่าไหร่แล้ว กับบ้านสวนณัฐธิญา